สาม เอ็ม แท้นะครับผม โช้คโชว่า กอล์ฟเกรด เอ เอ ครับ สายน้ำมันครับ สติกเกอร์ขอบล้อแล้วก็ ตะข่ายหุ้มตะแกรงนะครับผม สาม เอ็ม นี่มีแต่ตัวเวฟ เอส ร้อยนะครับ ตัว Honda ไม่มีนะครับ ตัวเวฟ เอส ร้อยมีอยู่ตัว สาม ตัวนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทครับ ส่วนโช้คโชว่าซื้อมา เอ่อ พันห้านะครับผม โชว่าก๊อปเกรด เอ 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 บวก ความแข็งความหนืดก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้ใช้ได้ เรามาฟังเสียงกันเลยดีกว่าครับ เดิมๆครับ เดิมๆครับ เดิมๆ เครื่องเดิมหมด แต่งแต่ภายนอกครับ ผมมีโปรเจกต์ว่าจะหุ้มเป็นเบาะบายครับผม ก็ถือว่าระดับนี้ก็ ก็กากอยู่นะครับผม อืม ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ เฟรมก็สั่นอะไรก็สั่นเยอะแยะมากมาย อืม โดยรวมถือว่าคันนี้ผมก็พอใจนะครับ ถือว่าพอเพียงนะครับผมกับคันนี้ อะไรแต่ละอย่างก็ไม่ค่อยพอเพียงเท่าไหร่เลย ในรถนี่แพงก็มีแต่ สาม เอ็ม กับโช้ค ที่แพง ส่วนโล ผม ผมไปซื้อมามือสองมันก็มีมาให้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้